หลังจากที่ภาครัฐครับประกาศให้การแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนนั้นเป็นวาระแห่งชาติ ก็เดินหน้าในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ ก็มีการแก้ไขปัญหาหนี้กยศไปได้กว่า 7 ล้านราย แล้วก็แก้ไขปัญหาหนี้ของข้าราชการตำรวจและครูไปได้กว่า 18,000 ราย คณะรัฐมนตรีครับก็รับทราบผลการดำเนินงานในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชน ตั้งแต่กรกฎาคมปี 64 ถึงมีนาคมปี 66 ผ่านเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้และก็มาตรการเร่งด่วนในการช่วยเหลือลูกหนี้แต่ละกลุ่ม การดำเนินงานก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้ประชาชนนั้นเข้าถึงกลไกของการแก้ไขหนี้ เช่นการจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้แบบนี้นะครับ การปรับปรุงกฎหมาย 13 ฉบับ เพื่อไม่ให้ประชาชนหรือว่าลูกหนี้นั้นถูกเอาเปรียบ แล้วการให้ประชาชนนั้นเข้าถึงสินเชื่ออย่างเป็นธรรม และล่าสุดครับจากตัวเลขนี้นะครับก็สามารถช่วยเหลือลูกหนี้กยศไปได้4 ล้าน6แสนราย และก็ช่วยเหลือผู้ค้ำประกันกยศไปได้2 ล้าน8แสนราย และนำข้าราชการตำรวจและครูเข้ามากำไกล่เกลี่ยหนี้นะครับเพิ่มระยะเวลาการผ่อนให้นานขึ้น ตัวเลขในการผ่อนรายเดือนจะได้น้อยลง จะได้มีเงินเหลือใช้จ่ายในชีวิตเนี่ยนะครับกว่า 18,000 ราย นอกเหนือจากนี้ครับภาครัฐก็ยังยืนยันที่จะเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้าช่วยเหลือลูกหนี้กยศอย่างต่อเนื่องนะครับการให้ประชาชนนั้นเข้าถึงมหกรรมไกล่เกลี่ยในวงกว้าง การจัดกิจกรรมมหกรรมไกล่เกลี่ยกระจายไปยังจังหวัดต่างๆนี่แหละนะครับ การสนับสนุนให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินทุนผ่านสหกรณ์นะครับ การช่วยเหลือลูกหนี้รถยนต์ ซึ่งถือว่าเป็นหนี้ครัวเรือนก้อนใหญ่ของประเทศ การแก้ไขปัญหาหนี้สินของข้าราชการ นอกเหนือจากตำรวจและก็ครูก็ยังมีหนี้สินอีกเยอะนะครับ การให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เป็นธรรม เช่นล่าสุดสินเชื่อของธนาคารออมสินสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบนี้นะครับ และการแก้ไขกฎหมายบางฉบับ เพื่อไม่ให้ประชาชนที่เป็นลูกหนี้นั้นถูกเอารัดเอาเปรียบ นี่เป็นการยืนยันครับว่าภาครัฐให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชน และจะเดินหน้าช่วยเหลือลูกหนี้อย่างต่อเนื่องครับ